สวัสดีครับ ก็พบกับพี่โนบิตะนะครับ จาก YouTube NB Review Channel ก็วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคม พศ 2563 เป็นเดือนส่งท้ายปีแล้วนะครับ ก็วันนี้พี่มาถ่ายที่รถ All New Isuzu D-Max Highlander เกรด LDA 2 ประตู สีขาวมุกไซบีเรียนนะครับ ก็ พี่จะพูดให้ฟังกันนะครับ วันนี้ว่าจะพูดถึงเรื่องอะไร คือที่พี่จะพูดถึงเนี่ย คือการไปสัมภาษณ์งานใช่ไหม ที่บริษัท DTAC ที่ชลบุรีนู่น เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าหางานแถวแถวบ้านมันไม่ได้ใช่ไหมครับ มันไม่ตรงวุฒิอ่ะ พูดไปเลยแล้วกัน มันไม่ตรงวุฒิปวส คือบอกความจริงเลยว่าเขาเอาแต่ป.ตรีนะ เท่าที่พี่รู้มาใช่ไหม เขาจะรับแต่วุฒิปริญญาตรี แล้วพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเอาวุฒินี้ นะครับ ก็ถ้าไม่ไปหางานที่ชลบุรีเนี่ย พี่คงต้อง อดตายแน่ๆใช่ไหมอดตายแน่ๆล่ะครับ แบบนั้น แต่พี่จะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ไม่อดตายครับ คือไปทำงานดีกว่า ดีกว่ามาเกาะพ่อแม่กิน ขอเงินพ่อแม่อย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้พี่อายุก็22 ปีแล้ว อีก8 ปีแต่งงานครับ พี่ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ถ้าใครชอบ คลิปของพี่ที่ อัปโหลดลงนะครับ ก็ฝากกด Subscribe เยอะๆ เป็นกำลังใจโดเนททำคลิปครั้งต่อไปนะ เพราะว่า พี่วางแผนว่าปีใหม่ต้องมีเงินเข้าบัญชีจาก YouTube ให้ได้ ถ้าเข้าได้ก็ปังปุริเย่ละนะครับ นะ เดี๋ยววันเสาร์พี่มีงานที่ต้องมาก็คืองาน Isuzu นี่เองนะครับ วันนี้พี่มาเอาโทรศัพท์มาทำซิมการ์ดกับสแกนลายนิ้วมือ ศูนย์เขานัดบ่ายโมงยังไม่ได้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังกันก่อนว่า ทำไม เราถึงอยากไปทำงานที่นู่น ตัวพี่เองนะ พี่อยากไปทำงานที่นู่น เพราะว่าเงินเดือนมันเยอะ ตรงวุฒิเนี่ย ตรงวุฒิสาขาที่ตัวเองจบมานะครับ ก็ใช่นะ โอเค พี่ก็ไม่ได้พูดมากทำเพลงอะไรหรอกนะ น้องๆที่ ติดตามพี่นะครับ พวกอายุ 18-19 เนี่ย ก็เข้ามาดูผลงานพี่เยอะๆ เพราะว่าพี่ทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ว่าจะ เลิกทำนะ รีวิว Isuzu ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าพี่ยังจะรักษาผลงานของตัวเองอยู่ นะครับ เอ๊ะ พี่จะขาดผลงานไปทำไม <laughs> ใช่ไหมครับ ผลงานพี่ไม่ควรจะขาดหายไปเลย มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ เดี๋ยววันที่ 9 พี่จะเดินทางนะครับ ถ่ายเดินทางจริงเลย พี่ไปรถนครชัยแอร์ NCA Go พัทคาร์อุบลพัทยาระยอง เดี๋ยวพี่ถ่ายให้เต็มๆ จนถึงปลายทางครับ จนถึงห้องพักว่าพี่พักที่ไหน ยังไง อะไรที่ไหน <laughs> ใช่ไหมล่ะครับ ก็ถ้า ชอบก็บอกพี่ถ้าไม่ชอบก็ อย่ามาเม้นมั่วแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่บอกกฎหมายเนาะ เดี๋ยวเขาว่าพี่ใช้ช่องกฎหมาย นะครับ อย่ามาเม้นมั่วก็พอแล้วกัน พี่ไม่เอาผิดหรอก นะครับ ก็พี่ก็ขอให้ตัวเองเนี่ยเดินทางปลอดภัยนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วพี่ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ โอเคครับ